เรื่องของ คอร์ติซอลอ่า อันนี้ก็ให้ดูเคสตัวอย่างนะคนนี้เป็นคนฮ่องกงที่อพยพไปอยู่แคนาดานะฮะ นะประมาณเจ็ดปีแล้วนะ แล้วก็ไปเปลี่ยนการกินอาหารนะคือกินเป็น เป็นเนื้อหมดเลยเจ็ดปีแล้วนะฮะตั้งแต่สองศูนย์หนึ่งเจ็ดจนถึงสองศูนย์สองสี่นะนะ เอ่อคนนี้ก็ชื่อวิลเลียม วิลเลียมวูนะฮะอ่า เนี่ยอายุห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ปีอะนะ อันนี้ก็ลูกเขานะลูกเขานะ อ่า เนี่ยอันเนี้ยตอนแรกก็เป็นอย่างนี้นะฮะนะเนี่ยมีพุงใหญ่เลยนะเนี่ยปีหนึ่งแปดก็ยังเป็นอย่างนี้พอหนึ่งแต่อันเนี้ยตั้งแต่นี้มาเนี่ยเขาเริ่มกินเป็น เนื้อเกลือไข่ละนะฮะนะ seven year meat base นะฮะนะเนี่ย
ครับผม
ก็เนี่ย อันนี้นะ อ่ะอันนี้รูปปัจจุบันนี่คือปัจจุบันนี้คนนี้นะฮะนะ อันนี้คือรูปปัจจุบันนี้นะฮะนะเด็กผู้หญิงก็โตอย่างนี้ละ เจ็ดปีละ อันนี้คือผลแลบเขานะ ผลแลบของเขานะฮะล่าสุดนะฮะ นะ ก็ตัวไตรกลีเซอไรด์อันนี้ไตรกลีเซอไรด์นี่ก็คูณแปดสิบแปดนะฮะมันก็จะได้ ประมาณแปดสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะ total cholesterol เจ็ดจุดห้า ก็ประมาณสองร้อยแปดสิบห้าอันนี้คูณ สามสิบแปดจุดเจ็ด นะ นะ เอช ดี แอล หนึ่งจุดเจ็ด ก็คูณ สามสิบแปดจุดเจ็ด อันนี้ก็ เอช ดี แอล ประมาณหกสิบห้านะ แล้วก็ตัว แอล ดี แอล direct นี่ก็ ห้าจุดเจ็ด ก็ประมาณสองร้อย สิบสี่ นะสองร้อยสิบสี่นะฮะนะ ค่าแลบค่าแลบก็ไม่มีอะไรนะฮะ แล้วก็ดูเนี่ย เอช เอส ซี อาร์ พี ศูนย์จุดห้า นะน้อยกว่าหนึ่งอ่าไม่มีการอักเสบในร่างกายโดยเฉพาะการอักเสบทางด้านหลอดเลือด อ่าสมองและหัวใจ cardiovascular นะ กลูโคสกลูโคส สี่จุดห้า นะก็ประมาณแปดสิบนะฮะประมาณแปดสิบแล้ว เอ วัน ซี สี่จุดหนึ่ง นะเนี่ยดูแล้วกัน lipid profile cardiac อ่าไอ้ risk profile อ่ะนะคือการอักเสบต่างๆนะแล้วก็ดูน้ำตาลนะอันนี้คือคนที่กินเจ็ดปีนะนะ กินเนื้ออย่างเดียวนะ แล้วก็ อันนี้คือ CAT scan นะฮะนะ เนี่ย total calcium score ศูนย์เขาทำอยู่สองครั้งนะฮะทำอยู่สองครั้ง นะเขาก็เลยมาโพสต์อวด นะทำ CAT scan สองครั้งในรอบเจ็ดปีนะห่างกันสามปี
อืม
นะอันนี้เป็นรู้สึกนี่จะเป็นครั้งแรก ครั้งแรกตอนอายุห้าสิบสองนะฮะนะ ตอนนี้ก็ไม่รู้อะมาประมาณห้าสิบห้า ห้าสิบหกนะก็ศูนย์อยู่ นะอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะเนี่ย
สวยเลยครับผม
เนอะอันนี้มีมีข้อสงสัยอะไรไหมวิลเลียมวู นะ
ไม่มีครับผมครับ
เนอะอันนี้ก็คือเอามาให้ดูว่ากิน
ครับ
เขาเขาเป็น
เนื้อ
body ทรงอะไรอะครับ
body น่า คุณหมอว่าน่าจะเป็นพุงเครียดนะ
ผมเครียด
ครับผม
เออน่าจะเป็นพุงเครียดนะฮะ เนี่ยนะ เนี่ยเนี่ยเป็นพุงเครียดเนี่ยดูมันหลามเหลือเกินอ่ะเนี่ย
อืม
<laughs> เนอะมันหลามอ่ะนะ แล้วก็เรื่องตับนะ เรื่องตับ เอ เอส ที เท่าไหร่ สิบหก สิบสองเนี่ยเนี่ยคือสาย ซี ดี อ่ะ ซี ดี เค ซี ดี เนี่ยเห็นไหม เอนไซม์ของ เอ แอล ที อ่ะฮะนะมันสิบต้นๆอ่ะสิบต้นๆนะแกมมา จี ที ก็นิดเดียว อ่ะแกมมา จี ที ที่ผิดปกติก็คือเกินห้าสิบอ่ะฮะนะเกินห้าสิบเนี่ยไอ้พวกเนี้ยนะเอนไซม์พวกเนี้ยของตับเนี่ยคือตับเขาเขาสะอาดมากอ่ะตับเขาดีมาก นะ เนี่ย เนี่ยมันก็อย่างนี้ แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็ไม่มีอะไรยูเรีย อืม ไม่ได้มีอะไร ยูริก ยูริกก็ ศูนย์จุดห้า เลย ไม่รู้ว่าลืมแล้วยูริกไม่รู้คูณอะไร <laughs> แต่ CAT scan ดีนะ
ครับผม
คนอายุห้าสิบกลางๆนะ CAT scan ศูนย์ทั้งสองครั้งติดต่อกันอ่าทั้งทั้งที่กินเนื้ออย่างเดียว อ่าทีนี้ก็